สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักในช่อง Channel natcha86 tarot นะคะ มาพบกับแม่หมอณชาอีกแล้วเช่นเคยในคลิปทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ในช่อง Channel นี้เนาะ วันนี้เราทำหัวข้อ topic ที่ว่า พอจะมีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนใจกลับมาสานความสัมพันธ์กับเราต่อไหม เรากับเขาพอจะมีโอกาสและมีดวงที่จะได้กลับมาสานสัมพันธ์ และมีโอกาสที่จะกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะโอเค ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ วันนี้เป็น Pick a card เนาะแม่หมอตั้งจิตอธิษฐานสับไพ่ออกมาให้เรียบร้อยนะคะแม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่ที่ออกมาคืออะไร ไม่มีการ make ไพ่แต่อย่างใด แต่เป็นการสับออกมาเป็นการเล่น Pick a card นะคะ จะได้ไม่เสียเวลาในการสับไพ่เนาะโอเค วันนี้มี4กองให้เลือกนะคะ เลือกจากพลังงานไพ่เลยนะที่คุณชอบ กองที่1สีน้ำเงิน กองที่2สีแดง กองที่3สีเขียว กองที่4สีพระจันทร์นะคะ พระจันทร์สีเลือดหรือเปล่า พระจันทร์สีน้ำเงิน โอเค ตามรูปเลยนะคะ คุณชอบพลังงานไพ่ชุดไหน คุณเลือกในสิ่งที่คุณชอบ ที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดเนาะ การดูไม่ได้เจาะจงดวงใคร คลิปนี้อาจจะเป็นข่าวสารสำหรับคุณ อาจจะเป็นสื่อสำหรับคุณ เป็นการชี้นำสำหรับคุณก็ได้นะคะ อย่าไปซีเรียสในการเสี่ยงทายหรือการทำนาย แต่ถ้าฟังแล้วมันเป็น energy ที่ดี แล้วคุณอยากให้มันเป็นไปอย่างคำทำนาย หรือสิ่งที่คุณฟังแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณต้องการได้รับคำตอบที่ปลดปล่อยคุณ ก็ขอให้คุณพิมพ์ว่าคุณรับคำทำนายหรือสิ่งที่คุณต้องการลงไปในคลิปนี้นะคะ เป็นการดึงพลังงานของคุณเนาะขอบคุณการกดไลค์ กด Subscribe การสนับสนุนและพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอณชาด้วยดีเสมอมา แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์ เห็นทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่ด้วยกัน แม่หมออาจจะห่างหายไปกลับมาบ้าง ไปไปมามาบ้าง เพราะว่ามีงานประจำนะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัว โอเค ใครสนใจแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวรายละเอียดด้านล่างนะคะ โอเค ไปรับฟังคำทำนายได้เลย 1 2 3 4 วันนี้มี4กองไปกันค่ะ ไปดูกันนะจ๊ะแม่หมอขอเก็บไพ่ก่อน ไปกันค่ะ ชุดที่1 The Sun Two of Cups ราชินี The Moon Five of Swords โอเค ความรู้สึกของเขาณเวลาขณะนี้นะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ และยังมองว่าคุณคือคู่ครองของเขาหรือคู่รักของเขา คุณอาจจะเคยเป็นแฟนกันหรือคบคุยเป็นคนรัก เป็นคนคุย เป็นคนคบที่คบกันแล้วถูกใจกันมาในระยะหนึ่งพอสมควร คุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ดีมากในสายตาของเขา ไม่มีใครดีเท่ากับคุณอีกแล้ว เท่าที่เขาเคยคบหรือรู้จักมา แม้กระทั่งที่พวกคุณมีปัญหาและเดินห่างหายและจากกันไป ในความรู้สึกนี้เขายังมีความคิดถึงถวิลหา อยากมาพบอยากมาเจอ ยังมีความคิดถึงยังคิดถึงความรักหรือความดีที่คุณมีให้กับเขาเสมอ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็เกินที่ จะอธิบายให้หมดให้ฟังได้ทั้งหมดว่าเขามีปัญหาอะไร เขามีอะไรที่เขาไม่สามารถที่จะบอกคุณตรงๆได้ ในความสัมพันธ์นี้ที่เขามีความลับกับคุณ เขาเองก็ลำบากใจที่เขาได้ห่างหายหรือเงียบหายไปจากคุณนะคะ สิ่งเนี้ยแต่เขาก็ไม่เคยลืมคุณเลย เขายังคิดถึงคุณอยู่แม้กระทั่งวันนี้ เขาก็ยังนึกถึงคุณและก็คิดถึงคุณและก็ยังรักคุณอยู่ในใจของเขานะคะ สิ่งที่เขามองความสัมพันธ์นี้เนาะ Eight of Pentacles The Magician <clears throat> Queen of Swords Page of Wands Seven of Swords เขาอยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่เขารอเหมือนเขาเคลียร์ปัญหาหรือสะสางทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาก่อนในสิ่งที่เขามีความลับกับคุณ แล้วเขาต้องการที่จะเคลียร์ทุกอย่างให้มันดีกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ความลับนั้น อาจจะเป็น1ปัญหาเรื่องงาน2ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ในสิ่งที่เขายังติดค้างอยู่ ถ้าเขากลับมาตอนนี้ ก็ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนให้กับคุณได้ แต่เขารอเวลารอจังหวะที่เหมาะสมนะคะ เขาอยากจะกลับมา แล้วเขาจะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เขายังไม่ได้จบกับคุณไปได้ขาด นะ เขาจะกลับมาแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ณเวลาขณะนี้เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เขายังกลับมาไม่ได้ในเวลาขณะนี้คือ การกลับมาของเขาถ้าเขากลับมาในเวลาขณะนี้อันใกล้ 1-2 เดือนอันใกล้เนี้ย เขายังไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวตนของเขา เพื่อจะมีคุณเพียงคนเดียวได้นะคะ ฉะนั้นเหมือนเขาต้องการที่จะจัดการทุกอย่างให้เสร็จ แล้ว เหมือนเขาโสดคุณโสดหรือต่างฝ่ายต่างโสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเคลียร์ปัญหาทุกอย่างแล้วเขาจะกลับมาแล้วชัดเจนกับคุณมากขึ้น อันนี้คือเขามองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ถ้าเขากลับมาตอนเนี้ย เหมือนเขายังเก็บซ่อนความลับที่เขามีเขากลัวว่าความลับจะเปิดเผยทุกอย่างมัน เขาก็อาจจะต้องเหนื่อยในการอธิบาย หรือที่ต้องแบกรับในเรื่องปัญหาทั้งสองฝ่ายอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่สิ่งที่เขามองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะเขายังอยากจะกลับมาสานความสัมพันธ์ แต่เขาจะกลับมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ แล้วเราจะมีโอกาสได้กลับมาไหมเขาจะกลับมาเปลี่ยนใจไหม เขาจะกลับมานะคะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนใจกลับ มาอยู่นะ อย่างที่บอกแหละค่ะว่าตอนนี้เขาอะไปโฟกัสในเรื่องของการงานชีวิตปัญหาในการเคลียร์และสะสาง เขาจะกลับมาหาคุณในเวลาที่เหมาะสมนะคะ เมื่อเขาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเสร็จสิ้น เขาจะกลับมาหาคุณเพราะเขายังมีความรักและยังมีความหลงไหลยังมีความชื่นชมชื่นชอบและยังนึกถึงความดีของคุณอยู่เสมอ พลังงานของไพ่ 1-2 เดือนเขายังไม่ได้จะกลับมานะคะ หลังจาก2เดือนไปที่เขาเคลียร์ปัญหาเสร็จแล้วนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่3หลังจากที่คุณดูคลิปนะเขาจะกลับมาหาคุณแล้วก็จะมาเคลียร์ตัวตนของเขาและสานความสัมพันธ์กับคุณต่อ บางคนคือเคยเป็นคู่ครองเคยเป็นสามีภรรยากันแล้วเลิกลากันไป บางคนเป็นคู่แฟน คุณพวกคุณก็จะกลับมาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง ในเวลาที่เหมาะสม เหมือนเขาไปจัดแจงไปจัดการกับปัญหาชีวิตของเขาการงานการเงินและความสัมพันธ์ที่เป็นซ้อนกันอยู่นะคะเขาขอการเคลียร์และจัดการทุกอย่างให้เสร็จสิ้น เหมือนตอนนี้ถ้าเขากลับมามันก็เป็นการเลือก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้อยู่ดี ฉะนั้นสิ่งที่เขาห่างหายหรือจบจากคุณไปอ่ะ คือเหมือนเขาไปลองใช้ชีวิตแล้วเขารู้แล้วว่า ชีวิตหรือที่ขาดคุณไปอ่ะมันไม่ได้มีความสุขเลย และคนที่ดีที่สุดก็คือคุณสำหรับชีวิตของเขา แต่เขาจะก้าวกระโดดแล้วมาหาคุณในเวลาขณะนี้มันก็ยังไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเขาขอเวลาในการที่จะเคลียร์ปัญหาหรือจัดแจงทุกอย่างให้เสร็จสิ้นก่อน แล้วเขาจะกลับมาหลังจากที่เขาเคลียร์ทุกอย่างเสร็จสิ้น เหมือนเขาเพลียวมา และพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณโอเค ผู้ที่เลือกกองไพ่กองนี้นะคะคุณกับเขามีโอกาสที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อเนาะ แล้วเขาก็จะรู้สึกรักและหลงใหลคุณมากขึ้นนะจ๊ะ ก็ขอให้คุณโชคดี แล้วก็ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณในเวลาขณะนี้ ขอพักหัวใจ มีเรื่องมากมายที่อยากจะถาม เขาคงจะเก็บไว้ก่อนน่ะ อยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณ อีก2ใบนะคะ ที่เขาอยากจะฝากบอกคุณ เพียงมีเราสองคน เข้าใจฉันหน่อย อันนี้นะคะคือสิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้คุณโชคดีกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ <coughs> ต่อไปผู้ที่เลือก ชุดที่2นะคะ ไปดูกัน ชุดไพ่ชุดที่1โอเค Six of Cups The Hermit Page of Cups Three of Wands King of Wands ความสัมพันธ์เหมือนเป็นคนรักที่อายุน้อยกว่า คนรักเก่า ความรักครั้งเก่า คนรักที่มีความช่วยเหลือเกื้อกูล ความผูกพัน นั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา และเป็นเพื่อน เป็นได้ทั้งเพื่อน และเป็นทั้งคนคู่คิด และเป็นทั้งคู่แฟน หรือเป็นคนรักที่ดีได้ แต่ในเวลาขณะนี้ที่เขาเงียบหายไป เขาไม่ได้คิดจะจากคุณไปเลยนะ เขายังอยากจะกลับมา ยังรู้สึกคิดถึง นึกถึง ยังมีความหวัง ยังมี passion แต่เขาอะ เหมือนสิ่งที่เขาเคยทำอะไรกับคุณไว้ เขาอาจจะมีอีโก้ แล้วการที่เขาจะย้อนกลับมา เหมือนเขาอายในสิ่งที่เขาทำกับคุณ แต่ในใจของเขานั้น เขากำลังคิดอยู่ว่า จะกลับมาคุยและจะกลับมาเริ่มต้น กลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณอย่างไรดีนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิด เขายังมองว่าคุณกับเขาอะยังมีโอกาส ยังมีอะไรที่ไปได้ในความสัมพันธ์นี้ ความรักและความคิดถึงยังมีในใจกับเขาของเขาอยู่เสมอ ไม่เคยลืมคุณได้เลย แต่ด้วยอีโก้ของเขาหรือด้วยสิ่งที่พวกคุณมีปัญหากัน เหมือนตัวเขาเองเนี่ย เหมือนอีโก้สูงอะแล้วไม่กล้าที่จะแบบ กลับมาง้อคุณหรืออยากจะกลับมา คืออยากจะกลับมา แต่ไม่รู้จะใช้วิธีไหนที่จะตีเนียนในการกลับมาหาคุณ อะไรประมาณนี้ในความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ สิ่งที่เขามองความสัมพันธ์ของคุณกับเขา โอเค เขาอยากมีชีวิตครอบครัวหรือมีความรักกับคุณเป็นคู่ครอง ไม่ใช่เป็นแค่คนรักกันในความลับ เหมือนคุณกับใครในที่นี้เหมือนเป็นไวส์เวอร์ซ่าก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับสับกัน ใครสักคนหนึ่งมีคู่ครองอยู่แล้ว มีสามีมีภรรยาอยู่แล้ว มันเลยกลายเป็นรักซ้อนรักสามเศร้า หรือเป็นรักที่เก็บซ่อน ทีเนี้ย เขาก็เลยหรือคุณต่างเขาเนี่ยก็เลยต้องห่างหายกันไปแล้วไปใช้ชีวิตหรือไปโฟกัสที่ตัวเอง แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งทุกคนต่างเคลียร์ ตัวเองหรือคุณไม่มีใครเขาไม่มีใคร เขาก็อยากจะกลับมาและพร้อมที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณต่อ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ย มีเคมีที่ตรงกันจริตเซ็กจริตของความชอบความเป็นเพื่อน คือทุกอย่างคือคุณเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ด้วยพลังงานของความรักที่ใครในที่เนี้ยมันคือมีคนของตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ที่จะต้องอดทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรือตัวเขาเองก็ ไม่อยากให้คุณต้องอดทน ในการที่จะเป็นคนในความลับ หรือตัวเขาเองก็ไม่อยากจะอดทนที่จะอยู่เป็นคนในความลับ ก็เลยต้องตัดวงจรของกรรมเนี้ยออกไปเพื่อไปใช้ชีวิตของตัวเองก่อนนะคะ โอเค ทีเนี้ยแล้วเรากับเขาจะมีโอกาสกลับมาไหม โอกาสถ้าใครสักคนหนึ่งในที่นี้ยังไม่เลิกของคู่ครองอีกฝั่งหนึ่งได้ โอกาสการกลับมาก็ยากนะคะ นอกจากว่าคือ พลังงานคือรักนะรัก และก็คิดถึงอยากได้ อยากครอง อยากมีความสัมพันธ์ต่อ อยากกลับมาคิดถึงถวิลหา แต่ด้วย เนี่ยคุณเห็นตำแหน่งของไพ่ไหม คือ The Devil และสามดาบ และ The Tower เกิดขึ้นในข้อสรุปของคำทำนาย ก็คือว่า ถ้ายังไม่จบถึงความสัมพันธ์ที่ ถ้าคุณมีสามีอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่จบกับสามีหรือแฟนของคุณ เขาก็จะไม่มีวันเข้ามา หรือถ้าเป็นฝั่งเขาไม่ได้เลิกกับภรรยาหรือสามีหรือฝั่งของเขานะคะ ได้ในเวลาขณะนี้ การกลับมาก็เป็นไปได้ยาก จนกว่า คุณกับเขาเคลียร์พลังงานได้ เคลียร์ตัวตนได้ โอกาสนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขายังไม่เคยลืมคุณ แต่ถ้าจะให้กลับมาในเวลาขณะนี้ ถ้ายังจะมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลับ และเป็นรักสามเศร้าคือก็ไม่เอาอะค่ะ คือมันก็ต้องจบและก็ต้องต่างคนต่างเดิน ต่างคนต่างไปใช้ชีวิต หรือไปใช้ ตามแนวทางชีวิตของตัวเอง ไปทำงานหาเงินอยู่กับคนรักของคุณ อยู่กับคนรักของเขาอะไรประมาณนี้ การกลับมาค่อนข้างที่จะลำบาก ถ้ายังไม่เคลียร์ ความสัมพันธ์ให้ต่างคนต่างเพียว ฉะนั้นผู้ที่เลือกกองไพ่นี้ ถ้ายังไม่ได้เลิกกับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือยังไม่ได้โสดนะคะ เขาก็จะไม่กลับมาแล้วก็กลับและพลังงานของการกลับมาก็เป็นไปได้ยากนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะไม่ว่าจะเลือกกลับมาหาเขาหรือเขาจะเลือกกลับมาหาคุณ หรือถ้าจะเป็นดวงคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วต้องได้กลับมานะ เพราะว่ามันมีพลังงานของความเป็นคู่ครองหรือเป็นคนรักกันสูง แต่ถ้า ยังเคลียร์กันไม่ได้คุณกับเขายังไม่หมดกรรมอีกฝั่งหนึ่งพวกคุณก็ยังไม่ได้โคจรกลับมาหากันฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสหรือไปคาดหวัง กับเขามากเพราะว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามกลไกของเวลาแล้วกันถ้าเขาเคลียร์ฝั่งเขาได้หรือเคลียร์ฝั่งคุณได้เมื่อถึงเวลาพวกคุณก็จะได้โคจรกลับมาหากันในเวลาที่เหมาะสมแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่และยังไม่มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันต่อได้นะคะ ขอดูข้อความที่เขาจะฝากถึงคุณ รอคุณติดต่อกลับมายังรักและแคร์ คุณคือกำลังใจในช่วงเวลาที่ท้อ ผิดไปแล้ว สิ่งที่เธอทำให้นั้นมีค่าสำหรับฉันอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณในวันนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ขอเก็บไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ มาดู ชุดที่3กันผู้ที่เลือก ได้ไพ่ โอเค ขอโทษทีค่ะอันนี้มันจะได้อันที่หนึ่ง Wheel of Fortune Strength Queen of Wands Queen of Swords ขอโทษที Justice ครับ มันถึงเวลาสถานการณ์คุณกับเขามันเป็นไปได้ยาก เขารู้ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ดีกับเขามาก คนที่ครองใจเขาได้มากที่สุดหรือเขาไว้วางใจที่สุดก็คือคุณ แต่ด้วยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาขึ้นอยู่กับความถูกต้องใครสักคนในที่นี้มีคู่ครองหรือมีคนที่อยู่ใน บริบทกฎหมายหรืออยู่ในข้อผูกมัดที่ยังไม่สามารถที่จะ ตัดจากตรงห่วงตรงนั้นได้แต่ความรู้สึกที่เขามีให้คุณนั้นเขายังรักคุณอยู่เสมอเขายังมีความสุขที่ได้คิดถึงและนึกถึงคุณแต่มันถึงช่วงเวลาของคุณกับเขาที่จะต้องต่างฝ่ายต่างต้องไปใช้ชีวิตหรือดำเนินทางไปเกี่ยวกับ แนวทางของคุณกับเขาเขาคิดว่าถ้าเวลาอันเหมาะสมเราก็คงได้โคจรหรือกลับมาคบกันอีกแต่ในใจของเขาอยากจะฝากบอกคุณว่าเขายังรักคุณอยู่เสมอและยังมองถึงความดีหรือความที่คุณเคยอยู่เคียงข้าง และคนที่ครองใจเขาได้ก็คือคุณและคุณเป็นคนที่แบบว่าเข้าอกเข้าใจและเป็นคนที่มีความปรารถนาดีให้กับเขาเสมอสิ่งนั้นคือสิ่งที่เขาซาบซึ้งและก็รับรู้ได้จากคุณ และก็ยังรู้สึกและคิดถึงคุณอยู่แบบนี้ในทำนองของไพ่นี้ที่ออกมานะคะโอเคสิ่งที่เขามองความสัมพันธ์ เขาเองก็ยังอยากจะกลับมา เขาเองก็อยากจะครองคุณอยากจะคิด อยากจะกลับมาหาคุณและก็คิดถึงและยังรักคุณอยู่เสมอแต่ความรักครั้งนี้มันไม่สามารถที่จะครอบครองหรือครองใจกันได้เพราะว่าใครสักคนในที่นี้มีคู่ครองหรือมีคู่ของกันของเขาอยู่แล้วหรือคุณมีอยู่แล้วเขามีอยู่แล้วอาจจะเป็นไวส์เวอร์ซ่าได้นะคะในความสัมพันธ์นี้เขายังมองว่า ต่อให้เราไม่ได้ครองคู่กันหรือไม่ได้กลับมาหากันแต่ความรู้สึกดีๆในใจหรือความรักที่มีในใจเขายังเก็บไว้ในใจของเขาอยู่เสมอถ้ามีสิ่งใดที่ คุณอยากให้เขาช่วยเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณแต่จะเอาความมั่นคงหรือเอาความรักหรือจะเอาแบบว่า ให้มันเป็นกันและกันในฉันคู่ครองสามีภรรยาในเวลาขณะนี้ไม่ได้เขาไม่สามารถทำสิ่งนี้ให้กับคุณได้นะคะ และโอกาสที่จะกลับมา โอกาสที่จะกลับมาเป็นไปได้ยากนะคะเพราะว่า ในใครสักคนในที่นี้ มีคู่ครองอยู่แล้วนะแล้วก็ยังไม่สามารถปลดปล่อยออกจากพันธนาการในความสัมพันธ์นั้นได้ แล้วเขาเองก็ไม่อยากให้คุณหรือเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์แบบลับๆนะ แต่ว่าเขาก็กอดเก็บความรู้สึกหรือความรักนี้ไว้ในใจของเขาอยู่เสมอ แล้วเขาก็อยากจะฝากบอกว่าเขายังรักและเก็บความรักที่ดีๆที่คุณมีให้ไว้กับเขาแต่เขาก็เจ็บปวดเหลือเกินที่เขาต้องตัดสินใจหรือเดินออกจากคุณไปในความสัมพันธ์นี้หรือคุณกับเขาออก ห่างหายเลิกรากันไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจเขาไม่เคยลืมคุณได้เลยคุณยังอยู่ในใจและยังอยู่ในหัวของเขาอยู่เสมอแต่การกลับมาในความสัมพันธ์นี้การ return การกลับมาการย้อนกลับมาหรือสานความสัมพันธ์เป็นไปได้ยากและเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาหรือคุณได้ตัดสินใจเลิกรากันไปและมีทางเลือกเดินในความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะคะในเวลาขณะนี้เนาะโอเค สิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณ5ใบ ลืมอดีตที่ผ่านมา เพียงมีเราสองคน รอคุณติดต่อกลับมา เหมือนเขาเองก็สับสนนะบางทีก็คือต้องลืมแต่บางทีก็คิดถึงบางทีก็อยากติดต่อประมาณนั้นนะฉันต้องการเวลา ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะโอเคขอให้คุณโชคดีค่ะ แต่เท่าที่แม่หมอเปิด energy เก็บเขาอยากเหมือนว่าอยากเก็บความสัมพันธ์เก็บความรู้สึกดีๆไว้ในใจต่างคนต่างไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่เขาเองก็ยังมีความปรารถนาดีคาดหวังให้คุณได้พบเจอกับคนดีๆและพบเจอกับสิ่งที่ดีๆในชีวิตไม่ใช่ว่าการจากลาจะไม่เจ็บปวดเขาก็เจ็บปวดไม่แพ้ไปกับคุณอะไรประมาณนี้เนาะในพลังงานของไพ่โอเคค่ะขอให้คุณโชคดีวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกกองที่3เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่ยุ่งเหยิง เหมือนความรักความสัมพันธ์ มีการแบบต่อสู้แย่งชิง เขารู้สึกแบบว่าเหนื่อย กับความสัมพันธ์เขาก็เลยก้าวเดินออกมาจากความสัมพันธ์เขาคิดว่า เขาไปโฟกัสในชีวิตของเขาหางานหาเงินหาชีวิตของเขาดีกว่าแต่ถามว่าในใจอ่ะเขาลืมคุณได้ไหมเขาก็ลืมคุณไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้คิดถึงความรู้สึกที่ว่ารักหรือ intense กับความรู้สึกนั้นมากนะคะแต่ว่าก็ แต่ก็พอเวลานึกถึงก็เหนื่อยอะค่ะเหนื่อยที่จะต้องแบบว่า จะต้องกลับมาอินในความรักเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่โฟกัสแล้วดีกว่าเหมือนเขาแบบว่า เหมือนถ้าคิดถึงทีไรมันก็เหนื่อยทุกทีเพราะว่าเขาก็ลืมคุณไม่ได้เขาก็เลยพยายามที่จะตัดใจที่จะไปจากคุณ เขามองความสัมพันธ์นี้อย่างไร ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์แบบลับๆถ้าคบกันไปก็ไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ได้ไม่มีความมั่นคงไม่มีความแน่นอนแต่เขาก็มองว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ perfect ดูดีมีไลฟ์สไตล์เป็นคนที่แบบ การงานการเงิน perfect นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันก็ต้องจบลงเพราะว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ สุดท้ายแล้วคบกันไปมันก็ไม่สามารถเปิดเผยได้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความลับอยู่ในใจหรือมีปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้เขาก็เลยรู้สึกว่า จบแล้วจากกันไปอย่างนี้ดีกว่า แล้วคุณกับเขามีโอกาสกลับมาได้ไหมเป็นไปได้ยากเขาไปเริ่มต้นใหม่หรือคุณไปเริ่มต้นใหม่มีครอบครัวมีแฟนและไปพัฒนาความรักความสัมพันธ์การงานการเงินถ้าการกลับมาสุดท้ายมันก็เป็นรักสามเศร้านะคะแต่ถ้าจะให้พูดคุยเป็นเพื่อนก็สามารถพูดคุยได้แต่จะให้มาสานความสัมพันธ์เป็น เหมือนเป็นครอบครัวเป็นคู่รักเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่เป็น family ก็คือไม่ได้แล้วคือมันจบลงไปแล้วสุดท้ายแล้วคือถ้าการกลับมาโคจรหรือคุยกันหรือมาสร้างความสัมพันธ์อีกสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นรักสามเศร้าไม่จบไม่สิ้นเขาเลยเลือกที่จะเดินจากไปและตัดจบจากคุณต่อให้คิดถึงมากแค่ไหนแต่ก็ ตัดใจที่จะตัดจบแล้วไปจากคุณเพราะว่าในความสัมพันธ์นี้คือได้ไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่และไปมีครอบครัวไปมีแฟนไปมีคนใหม่แล้วนะคะในความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ยากที่เขาจะกลับมานะคะ ขอดูข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงคุณ5ใบ ขอนอนกอดคุณแบบนี้นานๆ เป็นช่วงเวลาสุดท้ายไหมที่พวกคุณเจอกัน ความลับ สุดเนี่ยมันเป็นความถ้ากลับมามันก็เป็นความสัมพันธ์แบบลับๆอะค่ะ มันไม่อยากอยู่ในความลับแล้วอะเนาะ รักคุณจนล้นใจ รักทั้งๆรักแต่ก็ต้องปล่อยกันไป ขอบคุณที่รักกัน ฉันท้อแท้เหลือเกิน อันนี้คือสิ่งที่เขาฝากบอกคุณ อ่ะ รอดูอีกข้อความหนึ่งสิ สิ่งที่เธอทำให้นั้นมีค่าสำหรับฉัน โอเค ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ การเริ่มต้นใหม่ หรือพบเจอกับสิ่งใหม่ หรือไปโฟกัสกับคนที่ใช่สำหรับเราจะดีกว่า เหมือนคุณกับเขามันจบกันแล้วจริงๆ มันขึ้นไพ่ The Death ในคำทำนาย ต่อให้การกลับมาสุดท้ายก็เป็นความสัมพันธ์แบบ ความสัมพันธ์ลับๆอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนรักสามเศร้า การจบและเริ่มต้นใหม่ คุณเองเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่มีความสวย มีความหล่อ มีการงาน มีการเงิน คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ดี และพบเจอกับคนใหม่ได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยคือตัวตนของคุณ ฉะนั้นสิ่งใดที่คุณมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ให้คุณดึง energy นั้นออกมา หรือหันกลับมาใส่ใจ หันกลับมาดูแลตัวคุณ คุณจะสามารถไปต่อหรือไปข้างหน้าได้ และพบเจอกับคนที่ใช่สำหรับคุณ โอเค วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย